เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 21 มิถุนายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของอังเดรโอนาน่าที่เมื่อวานก็เพิ่งจะมีข่าวดีสำหรับแฟนผีไปหยกๆว่าสโมสรโมนาโกทีมดังจากลีกเอิงเนี่ยสนใจจะคว้าตัวนายด่านวัย 29 ปีรายนี้เข้าไปร่วมทีมแถมก็ยังเป็นรายงานจากสื่อชั้นนำอย่างเลกิปของฝรั่งเศสเสียด้วยอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุด2เหยี่ยวข่าวชั้นนำทั้งฟลาบิซโอโรมาโนและก็จานลูกาดิมาซิโอได้ออกมาร่วมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลยครับสโมสรโมนาโกไม่เคยสนใจอังเดรโอนาน่าเลยและนายด่านรายนี้ก็ไม่เคยอยู่ใน list ที่พวกเขาเล็งเอาไว้เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยซ้ำซึ่งฟาบิซโอโรมาโนเนี่ยครับก็มองว่าน่าจะเป็นการปั่นข่าวกันขึ้นมาเองซะมากกว่าด้วยเพราะที่เขาทราบมาโมนาโกไม่เคยให้ความสนใจโอนาน่าเลยนั่นเองครับและในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าทางโมนาโกเนี่ยจะมองไปที่การคว้าตัวฟิลิปยอร์เกนเซนของเชลซีมากกว่าซึ่งพวกเขาก็ได้มีการสอบถามไปยังทีมสิงห์บลูเชลซีแล้วด้วยครับในขณะที่อังเดรโอนาน่าความเคลื่อนไหวยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะถึงแม้ว่าจะมีความสนใจอยู่บ้างจากบางสโมสรแต่ก็ไม่มีทีมไหนเลยครับที่มีการติดต่อเข้ามาหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเพื่อสอบถามการย้ายทีมของอังเดรโอนาน่าเลย ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอันโตนี่ปีกวัย24 ปีที่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่อยู่ใน list ที่สโมสรหวังจะปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อนำเงินเข้ามาเสริมทัพให้กับรูเบนอาโมริมทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของฟลาบิซโอโรมาโนได้ออกมาเผยว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาครับสโมสรโคโมทีมจากเกาโชเซเรียอิตาลีได้ยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเซ็นสัญญากับอันโตนี่ไปแล้วแต่ทว่าตอนนี้ครับตัวนักเตะยังคงให้ความสำคัญกับการย้ายกลับไปอยู่กับเรอัลเบติสอีกครั้งมากกว่าหลังมีช่วงเวลายืมตัวที่น่าประทับใจกับทีมดังของสเปนซึ่งแมนยูไนเต็ดเองก็รับทราบกับเรื่องนี้ดีนะครับแต่ทว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงกันใดๆที่เป็นรูปธรรมระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเรอัลเบติสเลยในขณะเดียวกันครับซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นก็ได้ออกมาโหมข่าวว่าอันโตนี่เองก็พร้อมจะลดค่าเหนื่อยตัวเองลงกว่า 30% เลยครับจากที่รับกับแมนยูไนเต็ดในปัจจุบันประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อให้เขาได้ย้ายออกจากทัพผีแดงของเราในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และเป้าหมายของเขาก็คือการย้ายกลับไปยังเรอัลเบติสโดยที่ทีมผีแดงของเราก็ยังคงชัดเจนครับว่าต้องการค่าตัว 40 ล้านยูโรหรือว่าตกราวๆ 33 ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยตัวอันโตนี่ออกจากทีมซึ่งการตั้งราคาดังกล่าวนะครับก็เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการขาดทุนภายใต้กฎ PSR เพราะหากว่าแมนยูไนเต็ดขายถูกกว่าราคาที่กล่าวไปนั่นก็เท่ากับว่าทีมจะขาดทุนและต้องหาส่วนอื่นมาโปะอีกทอดหนึ่งแต่หากว่าขายได้มากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรเลยแหละครับ มากันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของแบรนด์เอมเบอร์โมแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดที่เข้ามาล่าสุดวันนี้นะครับซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากมายนักและที่สำคัญแฟนบอลอาจต้องรอปิดดีลนี้กันนานกว่าที่คิดด้วยโดยที่ตามรายงานของซามูเอล ลัคเฮิร์สจาก Manchester Evening News ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงให้ความสำคัญกับการคว้าตัวแบรนด์เอมเบอร์โมแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดมาเป็นอันดับต้นๆของทีมตามที่เป็นข่าวด้วยกันมาครับแต่ด้วยการที่สโมสรใกล้จะปิดงบประมาณของไตรมาสที่ 4 ในวันที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้และการที่ข้อเสนอครั้งแรกมูลค่า 55 ล้านปอนด์ถูกเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธทำให้การเจรจาในดีลนี้จึงชะลอตัวลงตามไปด้วยซึ่งจากความหมายของข่าวที่ซามูเอล ลัคเฮิร์สระบุไปนั้นนะครับดูแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะปล่อยให้งบบัญชีของสโมสรในไตรมาสสุดท้ายนี้เป็นไปตามนั้นก่อนครับคือใช้แค่การปิดดีลมาเดอุส คุนยาซึ่งหลังจากเริ่มต้นไตรมาสแรกของปี 2026 หรือว่าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปสโมสรก็จะกลับมาเดินหน้าล่านักเตะกันต่อและก็รวมไปถึงบรรดานักเตะที่เล็งๆเอาไว้จนครบตามที่อาโมริมต้องการและก็รวมไปถึงการปล่อยนักเตะส่วนเกินในทีมออกไปด้วยครับ อัปเดตต่อมาของซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับยังอยู่กับเรื่องการเสริมทีมครับโดยเป็นเรื่องของจำนวนนักเตะที่รูเบนอาโมริมได้แจ้งต่อบอร์ดบริหารของสโมสรไปแล้วกับสิ่งที่เขาต้องการซึ่งซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับก็ได้กล่าวอ้างว่ารูเบนอาโมริมเนี่ยได้แจ้งกับสโมสรไปว่าเขาต้องการนักเตะใหม่ในทีมชุดใหญ่อย่างน้อย 3-4 คนก่อนจะเริ่มต้นเกมปรีซีซั่นซึ่งเขาก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมทีมด้วยชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดที่วางแผนเอาไว้ด้วยครับหรือนั่นคือสโมสรต้องพยายามคว้านักเตะที่อาโมริมอยากได้เข้ามาให้เขาก่อนปรีซีซั่นเกมแรกในวันที่ 26 กรกฎาคมหรืออีกประมาณ 4 สัปดาห์ข้างหน้านอกจากนี้ครับซามูเอล ลัคเฮิร์สยังเผยถึงเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตอบรับเล่นเกมปรีซีซั่นรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งจะเจอกับทั้งเวสต์แฮมบอร์นมัธและเอเวอร์ตันนั้นด้วยนอกจากเรื่องเงินที่จะได้เข้ากระเป๋าแล้วครับสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องของการที่เจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 เกมและยังเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเกมปรีซีซั่นปกติอีกด้วยซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นจริงนั่นเองครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแพทริก ดอกูวิงแบ็กซ้ายตัวใหม่ของทีมครับที่เพิ่งจะย้ายจากเลเช่มาร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาโดยล่าสุดนะเขาก็ได้พูดถึงซีซั่นแรกที่เพิ่งจบไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็มีทั้งเรื่องดีๆเรื่องแย่ๆปะปนกันไปกับฟอร์มการเล่นที่ก็ยังไม่สม่ำเสมอซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยอมรับครับว่าต้องมีอะไรปรับปรุงอีกเยอะและก็ต้องทำความเข้าใจถึงจังหวะการเล่นของเพื่อนร่วมทีมเพื่อที่จะได้ประสานงานกันได้ดีขึ้นหลังจากนี้โดยที่เขานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่า มันเป็นซีซั่นที่ยากและก็ท้าทายมากๆแต่ผมก็มีความสุขที่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอผมคิดว่าผู้จัดการทีมไว้ใจผมนะและผมก็พยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดผมแค่ต้องมีความสุขให้ได้มากที่สุดเมื่อได้อยู่ในสนามและพยายามทำให้ดีที่สุดด้วยแน่นอนว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกับทีมเก่าของผมเลยล่ะแต่ผมก็เล่นเกมรุกที่นั่นเหมือนกันผมแค่ต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมและก็เรียนรู้วิธีการเคลื่อนที่ของทุกคนในสนามให้มากกว่าเดิม หลังจากนั้นครับแพทริกดอกูได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างเลเช่สโมสรเล็กๆในอิตาลีและกับการโยกย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจ้าตัวยอมรับว่าความคาดหวังแตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยครับโดยต่อเรื่องนี้แพทริกดอกูได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากเพราะว่าฐานแฟนบอลของที่นี่มันมหาศาลมากๆมีคนพูดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาและทุกคนก็พูดถึงแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะดาวรุ่งนะกับการย้ายมาเล่นกับสโมสรใหญ่แบบนี้แต่ผมคิดว่าถ้าคุณมีทัศนคติที่ดีและก็ถูกต้องทุกคนก็สามารถรับมือกับมันได้และสิ่งสำคัญก็คือการแสดงผลงานที่ดีที่สุดในสนามออกมาให้ได้ตลอดเวลา เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางนิค ค็อกซ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรครับซึ่งเจ้าตัวน่ะเตรียมจะอำลาตำแหน่งดังกล่าวแล้วและก็ย้ายเข้าร่วมงานกับเอเวอร์ตันในตำแหน่งที่เติบโตขึ้นและก็ท้าทายกว่าเดิมกับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคซึ่งเจ้าตัวนะครับก็เตรียมจะอำลาทีมแล้วหลังวันที่ 30 มิถุนายนนี้หลังทำงานมาด้วยกันได้กว่า 9 ปีและก็ปั้นดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลายคนอย่างไรก็ตามครับเขาก็หวังว่าจากนี้สโมสรจะยังคงยึดมั่นความตั้งใจเดิมก็คือพยายามผลักดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ที่เป็นวัฒนธรรมของสโมสรต่อไปครับโดยทางนิค ค็อกซ์นะครับก็ได้กล่าวลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ว่าการพัฒนานักเตะเยาวชนถือเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรแห่งนี้การได้รับหน้าที่ในการสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่เพื่อให้ระบบยังคงเจริญก้าวหน้าถือเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่สำหรับผมอย่างมากเลยล่ะการที่ทำงานร่วมกับนักเตะเยาวชนที่มีความสามารถและก็ทุ่มเทมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนับเป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับผมมีบุคคลเบื้องหลังมากมายที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือนักเตะเยาวชนของเราให้สามารถพัฒนาศักยภาพให้สูงที่สุดผมจะรู้สึกขอบคุณพวกเขาอย่างไม่มีวันลืมเลยล่ะและผมก็มั่นใจว่าพวกเขาจะยังคงผลักดันให้อะคาเดมี่ของเราก้าวหน้าต่อไปในขณะที่สโมสรกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นแบบเต็มตัวมากขึ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีวัฒนธรรมที่สืบต่อมาอย่างยาวนานกับการปั้นนักเตะดาวรุ่งให้สู่ทีมชุดใหญ่ซึ่งเราจะยังเป็นแบบนั้นและจะเป็นไปตลอดและผมอยากจะบอกว่าในทีมเยาวชนของเรามีนักเตะที่ดีมากๆหลายคนเลยด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 21 มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ